สวัสดีครับ ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องหนังเรื่องใหม่อย่างเรื่อง Venom ในภาคที่ 2 และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่โรงเรียนดัดสันดานเซนต์แอตเตสในปีคริสตศักราช 1996 สถานที่ที่เด็กดีๆ ไม่อยากมาอาศัยอยู่อย่างแน่นอนครับ คลีตัสแคสซิดีหนึ่งในนักเรียนที่นั่น ที่เขาคนนี้ครับ เคยก่อวีรกรรมต่างๆ มากมายตลอดชีวิตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการสังหารคุณย่าและคุณแม่ของตัวเองครับ ในวันนี้เขากลับมีความรักกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอคนนี้มีชื่อว่าฟรานซิสเรียกได้ว่าเธอเป็นเพียงแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวของคลีตัสในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าฟรานซิสครับ เธอไม่ใช่เด็กสาวธรรมดาธรรมดาทั่วไป เธอคือหนึ่งในมนุษย์กลายพันธุ์ครับ ที่สามารถปล่อยพลังคลื่นเสียงความแรงสูงได้ จนกระทั่งในคืนหนึ่งฟรานซิสได้ถูกเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งพาตัวออกไปนอกโรงเรียนครับ เนื่องจากในตอนนั้นความสามารถของเธอเกินกว่าที่โรงเรียนจะรับไหว จึงต้องส่งไปอยู่ในความดูแลพิเศษครับของคุกลับแห่งหนึ่ง แต่ระหว่างที่ทำการขนย้ายเจ้าหน้าที่มูลิแกนครับ ก็ประเมินความสามารถของฟรานซิสต่ำเกินไป โดนเธออัดคลื่นเสียงใส่หน้าจนเกือบตาย ฟรานซิสเกือบจะเอาตัวรอดได้อยู่แล้วครับ แต่มูลิแกนก็ยิงปืนอัดใส่หน้าของเธอหนึ่งนัด สลบคาที่ก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่คุกลับแห่งหนึ่งในโลก ที่จะไม่มีใครครับ สามารถหาตัวเธอได้พบอีกต่อไป ก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ปัจจุบันกันบ้าง เอ็ดดี้บล็อกครับ พระเอกของเราได้ถูกมูลิแกนที่ในตอนนี้ได้กลายเป็นนักสืบแล้ว เรียกเข้ามาพบเป็นการส่วนตัว เพื่อขอร้องให้เขาเนี่ยไปพบกับคลีตัสหน่อยได้ไหม ซึ่งเอ็ดดี้มันก็สงสัยครับว่าทำไมต้องเป็นผมทำไมผมต้องไปพบกับมันด้วยฆาตกรต่อเนื่องรายนี้เนี่ยมูลิแกนก็เลยบอกว่าคลีตัสเนี่ยไม่ยอมคุยกับใครเลยครับ ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่เอ็ดดี้บล็อกนี่อาจจะเป็นเพียงโอกาสเดียวที่นายสามารถช่วยกรมตำรวจได้นะ ปิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องของคลีตัสได้อย่างสมบูรณ์ก่อนที่เขาจะตาย ด้วยการเค้นถามเขาว่าคลีตัสเอาศพเหล่านั้นไปซ่อนไว้ที่ไหน ต้องบอกก่อนนะครับว่าในตอนนี้ร่างกายของเอ็ดดี้มีเวนอมที่เป็นซิมไบโอตสิงอยู่ข้างใน จึงทำให้ในหัวของเขาครับ ได้ยินทั้งเสียงของเวนอมที่อยากกินหัวนักสืบอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องมาฟังคุณสายสืบพูดด้วยครับ มันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวจริงๆครับจนในที่สุดแล้วเอ็ดดี้ก็ตกลงว่าจะไปคุยกับคลีตัสให้ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่เรือนจำเควนตินครับ ที่ในตอนนี้คลีตัสได้อยู่ต่อหน้าเอ็ดดี้เป็นที่เรียบร้อย พระเอกได้เปิดประเด็นถามก่อนเลยว่า เรียกฉันมาเนี่ยมีเรื่องอะไร คลีตัสก็เลยบอกครับ ว่าฉันจะยอมบอกความลับของฉันทั้งหมดให้ แลกกับการที่ว่านายจะต้องเขียนข้อความประโยคนึงใส่คอลัมน์เขียนข่าวของนายเพื่อเป็นการส่งข้อความให้กับคนที่เขารักอย่างฟรานซิสครับ เพื่อเป็นการบอกลาครั้งสุดท้าย ก่อนที่คลีตัสจะถูกประหาร ซึ่งเอ็ดดี้ก็ตกลงรับว่าจะทำให้ โดยก่อนที่เขาจะกลับไปได้สังเกตเห็นที่ห้องขังของคลีตัสครับ ที่ผนังกำแพงนั้นเต็มไปด้วยรูปวาดต่างๆ มากมาย ที่ดูมีความหมายบางอย่าง แต่เอ็ดดี้ในตอนนี้ครับแปลความมันไม่ได้หรอก จึงต้องฝากเวนอมให้ช่วยจดจำภาพเหล่านั้นเอาไว้ ก่อนที่เขาจะกลับมาที่ห้องครับเพื่อไขปริศนาต่างๆโดยเวนอมสามารถทำให้เอ็ดดี้สามารถสเก็ตภาพที่เห็นเหล่านั้นขึ้นมาได้แบบเป๊ะๆก่อนที่จะพากันคิดออกว่าจริงๆแล้วศพที่คลีตัสเคยฆ่ามันถูกฝังที่ไหนกันแน่และแทนที่เอ็ดดี้ครับจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปบอกกับพวกตำรวจเขากลับเอามันไปบอกนักข่าวด้วยตัวเองครับและหน่วยเก็บกู้ซากจนสามารถเอาศพที่สาบสูญทั้งหลายกลับขึ้นมาทำพิธีต่างๆได้สำเร็จสร้างผลงานให้กับเอ็ดดี้ได้มากมายเพราะว่าเขาในตอนนี้ครับสามารถปิดคดีดังที่ทางกรมตำรวจและ FBI ไม่สามารถปิดได้มาเป็น10 ปีครับนักสืบมูลิแกนที่เห็นข่าวนั้นก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่เอ็ดดี้แอบเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์กอบโกยอยู่คนเดียวบอกได้เลยครับว่าเพียงแค่ข่าวนี้ข่าวเดียวเท่านั้นหน้าที่นักข่าวของเอ็ดดี้ก็กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งก่อนที่เขาจะกลับมาที่ห้องเพื่อทำการพักผ่อนเวนอมได้บอกกับเอ็ดดี้ว่าเขาหิวครับอยากจะกินสมองของมนุษย์บ้างเพื่อเพิ่มพลังงานแต่นั่นเป็นกฎเหล็กของเอ็ดดี้ที่เคยตั้งไว้กับเวนอมตั้งแต่แรกแล้วครับว่านายจะกินหัวคนไม่ได้อีกต่อไปถ้าหิวก็กินไก่ไปดิที่ฉันอุตส่าห์ซื้อมาเลี้ยงแต่เวนอมไม่ชอบกินไก่เลยครับมันทั้งสมองเล็กแล้วก็ไม่ค่อยอร่อยฉันน่ะต้องการสารฟีนิลลาทีละลายที่สามารถเจอในสมองกับช็อกโกแลตเท่านั้นไม่งั้นฉันตายแน่เอ็ดดี้ก็เลยตัดสินใจครับจะไปซื้อช็อกโกแลตให้กับเวนอมได้กินโดยการเดินทางไปที่ร้านป้าเชนไม่ใช่ป้าเชงนะครับซึ่งป้าคนนี้ครับปกติก็รู้จักกับเวนอมเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเพราะว่าเวนอมเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้เลยก็ว่าได้แต่โชคร้ายหน่อยครับที่วันนี้ช็อกโกแลตก็ดันหมดทำให้เอ็ดดี้ไม่มีทางเลือกต้องใช้แผน2ครับเดินทางไปเล้าไก่กันที่เวนอมเนี่ยเอาจริงๆไม่อยากกินไก่เลยครับแต่เขาไม่มีทางเลือกต้องกินมันเข้าไปไม่งั้นก็ตายคือแม้แต่อาชญากรเร็วๆครับเอ็ดดี้ยังไม่อนุญาตให้เวนอมกินหัวเลยด้วยซ้ำมันเป็นอะไรที่ขัดใจเวนอมมากจริงๆครับในคืนวันต่อมาแอนอดีตคนรักเก่าของเอ็ดดี้ได้ชวนเขามาออกเดทอีกครั้งครับเพื่อคุยเปิดใจถึงเรื่องบางอย่างซึ่งเอ็ดดี้ก็หวังลึกๆครับว่าเธอจะหวนกลับมารักเขาเหมือนเดิมเอาจริงเวนอมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันครับเพราะเขาก็แอบชอบแอนอยู่ไม่น้อยแต่สิ่งที่แอนมาบอกกับเอ็ดดี้ก็คือเรื่องงานแต่งงานของเธอต่างหากครับระหว่างเธอกับแดนเอ็ดดี้ที่ยินแบบนั้นก็เซ็งเลยสิครับแต่ทำไงได้ก็ต้องแสดงความยินดีกับเธอไปก่อนทั้งๆที่ในใจเนี่ยเขาเซ็งเป็ดและเสียใจอยู่ไม่น้อยในเช้าวันต่อมาครับเอ็ดดี้ได้รับจดหมายปริศนาจากหน้าซองมาจากคลีตัสครับที่เขียนจากในคุกเลยส่งตรงให้กับเอ็ดดี้ได้อ่านถึงประวัติอันเลวร้ายของเขาความลับที่คลีตัสเคยสัญญากับเอ็ดดี้ไว้ว่าจะบอกที่เขาครับได้เล่าถึงความโหดร้ายในชีวิตที่ผ่านมาและแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวของเขาก็คือฟรานซิสซึ่งเมื่อเอ็ดดี้ได้อ่านก็รู้สึกผิดอยู่ไม่น้อยครับที่คิดว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้คลีตัสโดนโทษประหารได้เร็วมากขึ้นเอ็ดดี้ก็เลยตัดสินใจจะไปบอกลากับคลีตัสด้วยตัวเองเมื่อเขาไปถึงคุกแล้วตามระเบียบของคุกที่นี่จะต้องห่างจากกรงขัง2 ฟุตและห้ามเข้าใกล้นักโทษโดยเด็ดขาดบอกได้ครับว่าการมาของเอ็ดดี้ในครั้งนี้ไม่ใช่การบอกลาเลยมันเป็นการที่คลีตัสพูดด่าใส่เอ็ดดี้อยู่ฝ่ายเดียวเลยก็ว่าได้เอ็ดดี้แกน่ะไม่ได้ต่างอะไรจากฉันหรอกเพราะว่าแกก็เหมือนมะเร็งต่อคนที่เคยรักแก ทั้งหลอกลวงคู่หมั้น แถมเกิดมาพ่อก็ไม่รัก เพราะต้องเสียแม่ไประหว่างการคลอดแก เอ็ดดี้แกมันไร้ค่า ในตอนนั้นแหละครับที่เวนอมได้ยินก็โกรธขึ้นแทนเอ็ดดี้เลยกำลังจะกลายร่างเข้าไปอัดคลีตัสให้ตายอยู่แล้ว แต่ก็มาโดนเอ็ดดี้ครับห้ามเอาไว้ก่อน คลีตัสได้ใช้โอกาสนั้นกัดเข้าไปที่แขนของเอ็ดดี้เข้าอย่างจัง จนเกิดเป็นแผลครับเพื่อดิ้นให้หลุดจากเวนอม คลีตัสไม่ได้ชิมเลือดของเอ็ดดี้ก็เกิดความสงสัยครับทำไมเลือดแกถึงแตกต่าง แกมีความลับบางอย่างใช่ไหม และพระเอกครับก็ถูกพวกตำรวจพาตัวออกไป จบการเยี่ยมในครั้งนี้ โดยในตอนที่เอ็ดดี้กลับมาถึงห้องครับ เขาก็เปิดใจคุยกับเวนอมว่า วันนี้นายทำตัวแบบนั้นไปทำไมกัน เราคุยตกลงกันตั้งกี่รอบแล้ว แต่นายก็ไม่เคยยอมฟังเลย จะออกมาต่อหน้าคนอื่นแบบนี้มันทำไม่ได้ เอ็ดดี้ในตอนนี้ครับทนอยู่กับเวนอมไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันใหญ่โตครับ และเวนอมก็จะไม่ทนเหมือนกัน เขาเลือกจะกระโดดออกจากตัวของเอ็ดดี้ไปเข้าร่างคนอื่นแทนครับ ก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดมาที่ฝั่งของคลีตัสกันบ้าง ที่ในตอนนี้เขาได้ถูกพาตัวขึ้นแดนประหารเป็นที่เรียบร้อย เขาได้อยู่ต่อหน้าญาติผู้เสียชีวิตจากคดีฆาตกรรมต่างๆ ที่คลีตัสเคยได้ก่อครับ พัสดีคุกได้ถามกับคลีตัสเป็นครั้งสุดท้ายว่านายมีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่า ซึ่งคลีตัสก็ตอบกลับไปว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขกับโชว์นะครับ แล้วกระบวนการประหารก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการ ขั้นตอนแรกครับเริ่มต้นด้วยการฉีดยาสลบเข้าไปก่อน ส่วนขั้นตอนที่ 2 ตามด้วยยาพิษ ซึ่งในขั้นตอนนี้แหละครับ ที่ได้เกิดความผิดปกติที่ร่างกายของคลีตัส เพราะถ้าเป็นคนอื่นๆ นักโทษจะต้องจากไปอย่างสงบใช่ไหมล่ะครับ ไม่ต้องดิ้นทุรนทุราย แต่ไม่ใช่กับร่างกายของคลีตัสครับ เนื้อเยื่อสีแดงได้งอกออกมาจากร่างของเขากำจัดพิษออกจากร่างกายไปจนหมด ก่อนที่มันครับจะรวมร่างเข้ากับคลีตัสอย่างสมบูรณ์ เกิดเป็นสิ่งที่เรียกตัวเองว่าคาเนช ซิมบิโอตตัวใหม่ที่เกิดจากเศษเสี้ยวร่างกายของเวนอม คาเนจในตอนนี้ครับอาละวาดไปทั่วทั้งคุก เขาจัดการสังหารผู้คุมที่ขวางทาง และปลดปล่อยนักโทษให้เป็นอิสระ ก่อนที่จะมาถึงคิวของคุณพัสดีครับ คาเนจได้ถามกับเขาว่า มีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่า ก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ฝั่งของเอ็ดดี้กันบ้าง ในตอนนี้ครับ ไม่มีเวนอมคอยพูดกวนประสาทเขาอีกต่อไปแล้ว ชีวิตของเอ็ดดี้ค่อนข้างสงบขึ้นมาเสียทีครับ นั่งดูข่าวอย่างสบายใจ จนกระทั่งได้เห็นข่าวด่วนครับ ที่เพิ่งรายงานขึ้นมาว่าคลีตัสได้แหกคุกหนีออกมาเป็นที่เรียบร้อย เอ็ดดี้เกิดอาการกลัวเลยสิครับ มันออกมาได้ไงกันวะเนี่ย ยังไม่ทันที่เขาจะตกใจจนเสร็จ นักสืบมูลิแกนก็ได้เข้ามาหาเอ็ดดี้ครับ เพื่อบอกกับเขาว่าเขาคิดว่าคลีตัสเนี่ยน่าจะมาฆ่าพระเอกเป็นรายแรกเสียอีก เพราะว่าถ้าฉันเป็นเขา นายน่าจะเป็นคนแรกที่คลีตัสน่าจะต้องจัดการ ที่ทำให้มันต้องโทษประหารเร็วมากกว่าปกติ แต่ขอโทษทีสงสัยฉันคิดผิดไป และนักสืบมูลิแกนครับก็จากไปทิ้งให้เอ็ดดี้ต้องอยู่กับความรู้สึกที่ว่าชิบหายแล้วกู ทีนี้ครับเขาต้องมาคิดแล้วครับ ว่าตอนนี้คลีตัสมันอยู่ที่ไหน จะได้เอาข้อมูลไปบอกพวกตำรวจรีบจับมันกลับเข้าคุกเหมือนเดิมเพราะว่าในตอนนี้เอ็ดดี้ไม่มีเวนอมคอยช่วยเหลือเขาอีกต่อไปแล้วส่วนทางฝั่งของเวนอมในตอนนี้ครับเขาก็ได้เปลี่ยน host ที่สิงสถิตไปเรื่อยๆเพราะร่างกายของ host แต่ละคนครับไม่มีความสามารถเพียงพอที่เวนอมจะอาศัยอยู่ได้นานเหมือนกับเอ็ดดี้เวนอมครับพยายามใช้ชีวิตของเขาที่อิสระที่สุดที่ไม่เคยได้จากเอ็ดดี้มาก่อนแต่มันก็ยังคงไม่สุดเท่ากับตอนที่อยู่กับเอ็ดดี้เลยสักครั้งและที่สำคัญครับเวนอมหิวมากแต่กินใครก็ไม่ได้เรียกได้ว่าอะไรที่เคยเป็นนิสัยของเอ็ดดี้ครับมันได้กลายเป็นนิสัยของเวนอมไปแล้วด้วยเวนอมจึงกลับมาที่ร้านป้าเชงอีกครั้งครับเพื่อขอให้เธอช่วยเหลือก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ฝั่งของคีตัสกันอีกครั้งหลังจากที่ได้ symbiote ตัวใหม่เข้ามาอยู่ในร่างกายชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาลไม่ว่าใครก็หยุดเขาไม่ได้แล้วจริงๆครับคาเนตได้บอกกับคลีตัสว่าเราสองคนเจอไร้เทียมทานก็ต่อเมื่อจัดการกับไอ้ตัวที่สร้างฉันขึ้นมาได้อย่างไอ้เวนอมซึ่งคีตัสก็บอกครับว่าจะจัดการให้ฉันรู้อยู่แล้วว่าเอ็ดดี้มันอยู่ที่ไหนแต่ตอนนี้นายต้องช่วยฉันก่อนคาเนตตกลงไหมซึ่งคาเนตก็ตกลงรับพวกเขาทั้งคู่ได้เดินทางมาที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งจัดการตบเจ้าของร้านหน้าคว่ำเพื่อจะเข้าไปใช้คอมครับที่คาเนตสามารถเชื่อมต่อตัวเองเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์อินเทอร์เน็ตได้สืบจนรู้ว่าฟรานซิสถูกขังไว้ที่ไหนครับและพวกเขาก็ไม่รอช้ารีบเดินทางไปที่คุกลับแห่งนั้นในทันทีโดยคุกที่ว่านี้มีชื่อว่าเรเวนคอฟที่รัฐบาลใช้ขังพวกมนุษย์กลายพันธุ์สุดอันตรายไว้ที่นี่คลีตาครับสามารถเข้าไปช่วยฟรานซิสออกมาได้จากที่นั่นได้อย่างง่ายดายไม่ว่ากองกำลังป้องกันครับจะยกพลกันมามากแค่ไหนก็ต้านคาเนตไม่อยู่จริงๆครับกระสุนทำอะไรเขาไม่ได้เลยส่วนฟรานซิสหลังจากที่เธอได้เป็นอิสระก็อยากช่วยแฟนหนุ่มอีกแรงครับโดยการปลดปล่อยพลังคลื่นเสียงแต่ทว่านั่นเป็นสิ่งที่คาเนตไม่ชอบเสียเลยครับเขาได้บอกกับฟรานซิสว่าถ้าเธอแหกปากแบบนั้นอีกฉันฆ่าเธอแน่โดยหลังจากความวุ่นวายที่เกรเวนคอฟได้จบลงไปนักสืบมูลิแกนได้เข้ามาเช็คที่ที่เกิดเหตุครับและหลายคนที่เห็นเหตุการณ์ได้บอกว่ามันคือปีศาจร่างกายสีแดงน่ากลัวมันทำให้นักสืบอดคิดไม่ได้เลยว่าคลีตัสมันทำแบบนั้นได้ยังไงกันเขาจึงได้เรียกตัวเอ็ดดี้ครับมาสอบปากคำถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาเป็นคนสุดท้ายที่เข้ามาคุยกับคลีตัสนักสืบต้องการรู้จริงๆว่าเอ็ดดี้ทำอะไรกับคลีตัสลงไปทำไมใครๆถึงเรียกเขาว่าเป็นปีศาจซึ่งเมื่อเอ็ดดี้มาคิดดีๆแล้วครับเขาก็คิดออกครับมันต้องเป็นเพราะการกัดในครั้งนั้นแน่ที่เป็นการส่งทอดส่วนหนึ่งของร่างกายเวนอมเข้าไปเติบโตในร่างกายของคลีตัสแต่ถ้าจะให้เขาบอกเรื่องนี้กับนักสืบเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้เอ็ดดี้ก็เลยตั้งใจว่าจะจบเรื่องนี้เพียงลำพังเลยขอใช้โทรศัพท์เพื่อโทรไปบอกให้แอนครับให้เธอช่วยหน่อยช่วยตามหาตัวเวนอมให้ทีเรามีปัญหาแล้วเพราะกำลังมี symbiote ตัวหนึ่งกำลังอาละวาดและฉันเป็นต้นเหตุแอนก็เลยจัดให้ครับพาว่าที่คุณสามีมาร่วมแจมในภารกิจในครั้งนี้ด้วยโดยการเดินทางไปที่ร้านป้าเชงครับเพื่อถามกับป้าว่าเวนอมอยู่ที่ไหน ซึ่งพอเธอถามไปถามมาครับแอนก็รู้เลยว่าเวนอมเนี่ยอยู่ในร่างของป้าเชงนี่เองเธอจึงลองใช้ไม้อ่อนครับเข้าต่อรองกับเวนอมนี่เวนอมนายรู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยเท่แบบสุดๆฉันน่ะอยากเห็นนายบูเท่ๆอีกสักครั้งจังเลยซึ่งเวนอมที่ยินแบบนั้นเนี่ยก็ใจอ่อนครับยอมช่วยแอนแต่โดยดีแต่ก่อนอื่นเราต้องพาเอ็ดดี้ออกมาจากพวกตำรวจให้ได้ก่อนซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเวนอมเวนอมสิงร่างแอนครับพาตัวเอ็ดดี้ออกมาจากที่นั่นได้อย่างง่ายดายแต่ถ้าถามว่าจะให้เขากลับไปรวมร่างกับเอ็ดดี้อีกครั้งไหมคำตอบก็คือไม่ถ้าเวนอมไม่ได้รับคำขอโทษดีๆจากเอ็ดดี้ครับซึ่งก็ตามสเต็ปเอ็ดดี้กล่าวขอโทษเวนอมครับเอียงไปทางอวยเขาซะส่วนใหญ่ซึ่งเวนอมเนี่ยชอบมากๆก็เลยยอมกลับเข้าร่างเอ็ดดี้แต่โดยดีเตรียมพร้อมจะจบงานนี้ไปด้วยกันครับก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ฝั่งของคลีตัสกับฟรานซิสกันต่อหลังจากที่พวกเขาได้เป็นอิสระกันทั้งคู่แล้วก็ได้ตัดสินใจครับว่าจะแต่งงานกันแต่งานแต่งงานของพวกเขาเนี่ยจะจัดธรรมดามันก็คงจะไม่ได้มันจะต้องมีสักขีพยานเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวใช่ไหมล่ะครับฟรานซิสนั้นขอเป็นตัวนักสืบมูเลแกนละกันที่เขาคนนี้เคยใช้ปืนยิงตาเธอไปเมื่อหลายปีก่อนส่วนคลีตัสอยากได้เป็นตัวเอ็ดดี้ครับเพื่อที่ว่างานแต่งงานของเราจะต้องสมบูรณ์แบบงานแต่งเลือดโดยคลีตัสได้เดินทางมาที่ห้องของเอ็ดดี้เพื่อหาตัวเขาแต่กลับไม่เจอเอ็ดดี้เลยเจอเพียงแค่นักสืบมูลิแกนครับที่กำลังล่าตัวเอ็ดดี้อยู่เหมือนกันคลีตัสจึงจับตัวเขาเอาไว้ก่อนส่วนทางฟรานซิสสืบไปสืบมาครับเธอก็รู้แล้วว่าเอ็ดดี้นี่มีสาวคนที่รักอยู่ฟรานซิสเลยพุ่งเป้าไปที่ตัวแอนครับจับตัวเธอไปเดี๋ยวเอ็ดดี้มันก็มาหาเธอเองทีนี้ครับงานแต่งของพวกเราก็ใกล้จะถึงฤกษ์แล้วนะสิในตอนนั้นครับแดนคู่หมั้นของแอนได้โทรไปแจ้งข่าวกับเอ็ดดี้ว่าพวกมันจับตัวแอนไปแล้วที่โบสถ์แห่งหนึ่งซึ่งเอ็ดดี้ก็บอกครับเดี๋ยวฉันจะตามไปช่วยเธอเองแล้วภาพก็ตัดมาที่งานแต่งงานอันแสนวิเศษครับระหว่างคีตัสแคสซิดี้กับฟรานซิสที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการและก็เป็นเวลาที่แขกคนพิเศษของงานครับได้เดินทางมาถึงที่นี่แบบพอดีเวนอมนั่นเองครับซึ่งคลีตัสที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าสิกลายร่างโชว์เวนอมของเราเตรียมไฟแบบเต็มที่คาเนตได้บอกกับเวนอมว่าสวัสดีครับท่านพ่อได้เวลาตายของท่านแล้วซึ่งในตอนแรกเนี่ยเวนอมก็ค่อนข้างกลัวครับมันมีตัวสีแดงด้วยว่ะเรากลับกันดีกว่าไหมเอ็ดดี้เดี๋ยวเรื่องแอนเนี่ยนายก็คงทำใจได้เรามายินดีกับคู่บ่าวสาวแล้วรีบชิงกันดีกว่าแต่เอ็ดดี้ก็บอกครับว่าไม่เอาหน่าเวนอมมาถึงขนาดนี้แล้วถ้านายยอมช่วยฉันฉันจะให้นายกินหัวพวกเขาเลยจริงปะเอาดิเอาดิมาสู้กันเวนอมครับมีกำลังใจในการฮึดสู้ขึ้นมาในทันทีโดยก่อนที่การต่อสู้นั้นจะเริ่มต้นขึ้นฟรานซิสก็ลืมตัวครับเผลอใช้พลังเสียงของเธออีกครั้งหวังจะช่วยสามีแต่มันก็ทำให้คาเนตโดนลูกหลงไปด้วยจนเกือบตายและคาเนตโคตรรำคาญฟรานซิสแบบสุดๆตบเธอกระเด็นทิ้งไปไกลๆครับแล้วศึกระหว่างคาเนตกับเวนอมก็เริ่มต้นขึ้นทั้งคู่ครับต่อสู้กันได้อย่างสูสี แต่ดูเหมือนว่าคาเนตจะมีลูกเล่นที่แพรวพราวมากกว่าเวนอมมาก ในขณะที่ทางฝั่งของนักสืบมูลิแกน ที่เขาเองครับก็ได้อาศัยจังหวะความวุ่นวายในครั้งนี้ พยายามจะหลบหนีขึ้นไปที่หอคอยข้างบนครับ แต่ฟรานซิสก็ตามไปปิดงานเขาแบบติดๆจนในที่สุดคุณนักสืบก็ไปไม่รอดโดนฟรานซิสเล่นงานเขาจนได้ ส่วนทางฝั่งของเวนอมครับ สู้ไปสู้มา รู้สึกเหมือนว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายเจ็บอยู่ฝั่งเดียว ทางคาเนตเนี่ยแทบไม่เป็นไรเลยด้วยซ้ำครับ เวนอมจึงบอกกับเอ็ดดี้ว่า ฉันว่าเราคงสู้กับพวกนั้นไม่ไหวแล้วว่ะ ในตอนนั้นครับ คาเนตกับคลีตัสค่อนข้างได้ใจ อยากจะปิดฉากงานแต่งในครั้งนี้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยการฆ่าแอนครับ ต่อหน้าเอ็ดดี้โดยคาเนตได้พาตัวเธอขึ้นไปบนหอคอยครับ เพื่อทำบางอย่างกับเธอ และเท่านั้นยังไม่พอ คาเนตยังจับเมียของคลีตัสเอาไว้ด้วย และจะฆ่าเธอด้วยครับ ฉันบอกแกแล้วไง ว่าถ้าแกแหกปากอีกรอบฉันจะฆ่าแก แต่คลีตัสไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคาเนตครับ เลยพยายามที่จะต่อต้าน แต่พลังของคาเนตมีมากกว่าคลีตัสหลายเท่า เขาจึงสามารถควบคุมคลีตัสได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะที่ทางฝั่งของเวนอมในตอนนี้ที่ถอดใจเป็นที่เรียบร้อย เอ็ดดี้พยายามพูดให้กำลังใจเขาครับ ดูดิ พวกมันทะเลาะกันด้วย ซิมบิโอตพวกนั้นไม่สมบูรณ์เหมือนกับพวกเรา เราคือคู่ที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะว่าพวกเราคือเวนอม เอาวะเรื่องสุดท้ายครับ เวนอมพยายามแบกสังขารของตัวเองขึ้นไปบนดาดฟ้า เผื่อว่าจะมีโอกาสได้จัดการกับคาเนตได้บ้าง แต่แค่ปีนขึ้นไปครับ ยังจะแทบไม่ไหว หนทางการเอาชนะของเวนอมค่อนข้างจะริบหรี่แต่ในตอนนั้นครับ เขาก็เหมือนจะคิดอะไรออก มี2อย่างเท่านั้นที่ซิมบิโอตมันกลัว ก็คือไฟกับเสียงครับ แต่ถ้าเราไม่มีไฟก็ต้องใช้เสียง และเสียงที่อยู่ใกล้ที่สุดในตอนนี้ก็คือเจฟรานซิสว่าแล้วครับ เวนอมก็จัดการผลักเจฟรานซิสครับ ตกหอคอยไป ซึ่งการที่คนเราตกจากที่สูงเนี่ยยังไงก็ต้องร้องกรีดใช่ไหมล่ะครับ เสียงกรีดร้องของฟรานซิสก่อนที่ร่างของเธอจะกระทบพื้น มันได้ทำให้หอคอยนั้นพังทลายครับ และซิมบิโอตทั้งสองหลุดออกมาจากร่างของ host ด้วยกันทั้งคู่ ทั้งเอ็ดดี้ เวนอม คลีตัส และคาเนตทั้ง4ชีวิตนี้ร่วงลงสู่พื้นในทันที แต่โชคดีของเอ็ดดี้ครับ ที่เวนอมได้ใช้ความสามารถของเขาสิงร่างคนอื่นช่วยเขาไว้ได้อย่างที่เห็น แต่ไม่ใช่กับคลีตัสที่ร่วงลงสู่พื้นข้างล่างอย่างจัง ขยับร่างกายไม่ได้ เพราะว่าเจ็บหนักครับ คาเนตในตอนนั้นพยายามจะกระดึบกระดึบอย่างช้าๆเข้าไปรวมร่างกับคลีตัสให้ได้ เสริมพลังรวมร่างให้กับเขาทว่าในตอนนั้นเวนอมก็ได้เข้ามาขวางครับ จับคาเนตกินต่อหน้าต่อตาคลีนัทกันเลยทีเดียว ก็เลยทำให้คลีตัสในตอนนี้เหลือตัวคนเดียวแล้วครับ จะสู้ใครตอนนี้ก็คงไม่ไหว ร่างกายแตกแหลกละเอียด แล้วเวนอมก็ทวงคืนสัญญา จับคลีตัสขึ้นมากินหัวอย่างอร็ดอร่อย ก่อนที่พวกตำรวจจะแห่กันมาถึงตาม step ของหนังครับ ต้องมาตอนท้ายเรื่องเสมอ และมันก็ได้สายเกินไปแล้วครับ เอ็ดดี้ แอน แล้วก็แดนครับ พากันหลบหนีไปจากที่นั่นไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนทางฝั่งของนักสืบมูลิแกน เหมือนว่าจะมีบางอย่างปลุกเขาขึ้นมาจากความตายซะอย่างนั้นไป และภาพเหตุการณ์ครับก็ได้ตัดมาที่ฝั่งของเอ็ดดี้กับเวนอมกันบ้าง ที่ในตอนนี้ครับทั้งคู่ได้มานั่งชิลกันอยู่ริมชายหาด เป็นโมเมนต์ที่ดูอบอุ่นใจจริงๆสำหรับทั้งคู่ที่ผ่านอะไรกันมาเยอะขนาดนี้ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ